หยองลูกหยีเห็นใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทหารที่จงรักภักดีกับแผ่นดิน ก่อนหน้านี้นะคะนักแสดงตลกชื่อดังอย่างเทพโพงามได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองจนโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไปแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงหนักมากเลยทีเดียวล่าสุดค่ะทางหยองลูกหยีค่ะนักแสดงตลกอีกหนึ่งคนนะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองบ้างโดยบอกว่าเห็นใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเพราะว่าเป็นทหารที่จงรักภักดีกับแผ่นดินค่ะ เนื้อข่าว2นะคะหยองลูกหยี โดยหยองลูกหยีนะคะได้บอกว่าเห็นแล้วเศร้าใจคนบันเทิงตื่นตัวกันเยอะออกมาคอเอากันบางทีเห็นแล้วเวทนารู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างจริงๆแล้วสะท้อนไปสะท้อนมาสงสารจากใจจริงถ้าพูดกันแบบกลางๆผมเกิดมาจนอายุขนาดนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนายกที่ไหนโดนด่าทอเสียดสีเสียดทานแบบรุนแรงทั้งๆที่วิกฤตโลกเป็นกันทั่วโลกประเทศไทยเรายังโชคดีมีสมุนไพรเยอะแยะได้ดูแลกันเองบ้าง ส่วนเตียงมันไม่พออยู่แล้วเพราะว่าคนติดโควิดมีอยู่หลายประเภทประเภทหนึ่งคือประเภทประมาทอีกประเภทหนึ่งมาใหม่เลยอยากติดเพราะมีประกันอันนี้พลาดแล้วผมมีประกันไว้ 4-5 ฉบับผมยังต้องเก็บตัวอยู่บ้านกลัวเผื่อมันพลาด คุณทำประกันแล้วคุณจะเดินไปให้มันติดโควิดประกันเขาไม่จ่ายคุณง่ายๆหรอกครับอีกกลุ่มหนึ่งคืออยากให้มันติดมันจะได้วุ่นวายจะได้สะใจจะได้ด่าดึงเรื่องวัคซีนเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องคนป่วยเข้ามาผสมกับการเมืองนักการเมืองที่กระหายเสียงกระหายคะแนนก็ออกมาคอเอาพูดย่ำยีไม่ลงทุนอะไรหรอกบางพรรคตั้งใหม่ปุ๊บก็ลงทุนแย่งพื้นที่สื่อ ผมเห็นใจมากความดีงามของเขาไม่มีเลยหรอรัฐบาลประยุทธ์เขาเป็นทหารที่จงรักภักดีกับแผ่นดินมาโดยตลอดอยากเลือกตั้งมากทนไม่ได้หรออีกปีเดียวปีกว่าๆก็จะได้เลือกแล้วไปทำความดีแย่งกันทำความดีสิคนอยู่ต่างประเทศก็กวนทำพูดประชาพิจารณ์ให้ร้ายใส่ร้ายประเทศตระเวนด่าประเทศไทยให้ชาวบ้านเขาฟังเลือดรักชาติไม่เหลือกันแล้วหรอข่าวบางช่องสื่อบางช่องพอใครไปแถลงไปคอเอาเรื่อง50 60 70เอียงไปทางมัน60 70ดึงเข้าไปเป็นพวกวันนี้ไอ้นี่ถล่มนั่นนี่สื่อไม่มีจรรยาบรรณในการนำเสนอเลย อะไรที่รู้ไม่จริงอย่าเพิ่งพูดพูดแล้วศึกษาให้มันจริงดาราบางคนเงินภาษีประชาชนตัวเล็กตัวน้อยออกมารู้จริงบ้างไม่จริงบ้างเอาสนุกปากกันอย่างเดียวแต่คนทำงานเห็นใจดิยังไม่รู้เกมอะไรกันอีกหรอประเทศชาติเป็นอย่างไรประเทศไทยมีเสรีภาพฉะนั้นรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้กับเด็กพวกนี้ที่มาชูมาหมิ่นท้าทายอำนาจศาลและแหกศาลประกันไปกี่ครั้งมันก็ออกมาเหมือนเดิมเอาจริงเอาจังกับพวกมันแล้วโซเชียลที่หมิ่นประมาทเนี่ยฟ้องจะเอาจริงเอาจังกับมันท่านต้องเด็ดขาด และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นทางการเมืองจากหยองลูกหยีนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ โดยมีความเห็นว่าเห็นใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ที่โดนวิจารณ์อย่างหนักเลย ทั้งๆที่เป็นทหารที่จงรักภักดีค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ